ผมเป็นนักสำรวจสถานที่ร้างครับ วันนี้ผมมาที่โรงแรมเก่าแก่แห่งหนึ่ง ที่ร่ำลือกันว่ามีห้องต้องห้าม ห้อง สิบสาม ผมได้ยินมาว่า ใครที่เข้าไปมักจะไม่ได้กลับออกมา วันนี้ผมตัดสินใจจะพิสูจน์เรื่องนี้ ผมเดินเข้าไปในโรงแรม สภาพข้างในเก่าและทรุดโทรมมาก ผมเดินตามหาห้อง สิบสาม จนเจอ มันอยู่สุดทางเดิน ประตูผุพัง มีป้ายเลข สิบสาม แขวนอยู่ ผมสูดหายใจลึกๆ แล้วตัดสินใจเปิดประตูเข้าไป ข้างในห้องมืดสนิท ผมเปิดไฟฉายส่อง สิ่งที่เห็นคือห้องที่ว่างเปล่า แต่กลับมีกลิ่นเหม็นเน่ารุนแรง ผมเดินสำรวจรอบๆห้อง จู่ๆ ผมก็ได้ยินเสียงกระซิบเบาๆข้างหูว่า ออกไป ผมขนลุกซู่ รีบหันไปมองรอบๆ แต่ก็ไม่เจอใคร ผมเริ่มรู้สึกไม่ดี ผมตัดสินใจจะออกจากห้อง แต่ประตูกลับล็อก ผมพยายามเปิดเท่าไหร่ก็เปิดไม่ออก ผมเริ่มตกใจ ผมทุบประตูร้องขอความช่วยเหลือ แต่ไม่มีใครได้ยิน จู่ๆ ไฟในห้องก็ดับลง ผมได้ยินเสียงหัวเราะแผ่วเบาใกล้เข้ามา ผมกรีดร้องสุดเสียง สุดท้ายผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ผมจำได้แค่ว่าสลบไป พอตื่นขึ้นมาก็พบว่าตัวเองนอนอยู่หน้าโรงแรม ผมไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นในห้อง สิบสาม แต่ผมรู้ว่ามันไม่ใช่ที่ที่ควรเข้าไปยุ่งเกี่ยว เรื่องเล่าลืออาจจะไม่เกินจริงอย่างที่คิด